นะครับหน่อ
ต้องนอนอวดใหญ่ๆเลย
เป็นจังไดน้องหนึ่ง
โอ้ยวินเลย คันแนวนี่ บาทเดียวได้เรื่องเลยวิน จับได้วินจับได้เฮ้ยกิ่งลงมาเลยเด้อนี่ขอเพิ่นเนาะตัวนี้เนาะเพิ่นน่ะ
งามอยู่
เพิ่นน่ะเอ้าอุ้ย
นี่ มัน
ส้มเขียวจังเลย
นี่ สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
ม สวัสดีพญามีใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ ขอกระบาลมีกับหนึ่งในตอนบ่ายของที่ไรหนึ่งมื้อนี้
ในตอนบ่ายของวันอังคารเนาะจ้าตรงกับวันที่24จ้าเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2568จ้า
มื้อนี้เฮามาอำเภอเดชอุดมนะครับผมมาฟังลำโดมใหญ่นะครับอยู่ในเขตบ้านคำสำราญหมู่17ตำบลหวยตำบลตบหูนะครับ อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมยามเจ็ดตำบลหอยคาแล้วนะครับ <laughs> มื้อนี้มาหาหน่อไม้น้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
มาเบิ่งหน่อไม้เบิ่งของป่าบัดค้าเมื่อกสิพาไปเก็บผลไม้ตามฤดูกาลอยู่ครับ
ผลไม้ที่เกิดเองบ่ได้ปลูกน้อยวินเนาะ
ไปลุ้นกันเบิ่งครับสิได้สิมานบ่มื้อนี้สำหรับหน่อไม้ไผ่ป่าอยู่ในโดมลำโดมนี่เนาะ
จ้ะ
ปะครับ
ป่าจ้า
นี่แหละนะครับเริ่มต้นเข้ามาท่านั้นแนมเห็นนั่นก็คือ ท่าทางฟังมันเมกนะครับแถวนี้เพิ่นเอิ้นท่าสวนแตงนะครับผม ในบ้านคำสำราญหมู่17ตำบลตะหูนี่แหละนะครับ แถวไฮบาวินเก่านี่แหล้วนะครับนี่ ทางหน้านี่ก็เป็นไฮ สมือก็น้องนุ่งดูแลอยู่นี่นะครับ คือน้องสาวนะครับอยู่นี่ มาเบิ่งเห็นแล้วบ่น้องนึง
คนนั้นนอกเพิ่นพ่นเลยวินผู้นอกบอกยังหนึ่ง
นี่นะครับก่อนอื่นก็มาชมความรู้จักกับหน่อไม้ไผ่ป่าก่อนนะครับกอเพิ่นนี่ กอใหญ่นะครับเกิดเองตามธรรมชาตินะครับนี่ ลำเพิ่นนี่คอสิทีแล้วก็น้ำหลายนะครับนี่ แล้วก็หน่อเพิ่นนี่สิบ่มีค่ายนะครับ สิเป็นหน่อมันๆเพิ่นเนี่ยไปเกเรอยู่เพิ่นนะครับ นี่นะครับ มันใส่เสียมซับปามมาเลยนะครับ
ของแถเลยมันนี่ วิน คนน่ะ
นี่ละหน่อเพิ่นสิเป็นผิวมันๆแนวนี้ครับ
คนน่ะ
เนื้อแน่น มีหน่อนางดินพร้อมนะครับมองได้เพิ่นเป็นดินทราย คักๆอ่ะให้น้องหนึ่งกาจังหวะก่อนครับ
ทดสอบหน่อยวินเนาะ โอ้ดีกว่าเสียมไอ้วิน เนาะ
เสียมกันแล้วเป็นเอินเสียมซับปาม
เอาเสียมก็เสียม
นะครับนอน
โอ้ยนอนอวนใหญ่ๆเลย
อ้อมลงมาทางพี่ ก็นี่ก็ใหญ่แห้งนะครับอ้อมมาบางหันซับอยู่หันนะครับนั่น มานี่ก็สิพี่น้องนึงเขี่ยถาอยู่พี่
เต้ากับเต้าอ่อนอยู่นะนี่ไอ้วิน
เต้านางมา
เต้าหน้าพี่โอ้ยวินมึงไง คนน่ะ จับบ่ถือหมองบ่ นี่โอ้ย โอ้ย เอาแบบรุ่นอ่อนๆเลยหน่อยวินเนาะ
แม่นี่นะครับ
แต่ว่ากระทมใหม่คือเก่า
พอดี
พี่น้องเพิ่นว่าอัน เอาหน่อไม้ถมบ่เนาะเพิ่นว่าถมอยู่เด้อจ้ะ
รวมอยู่แล้วนะครับเพราะว่า แถบนี้ก็ มีพี่น้องเพิ่นถามเหมือนกันว่า หน่อไม้มีแต่ของในหน่อไม้สาธารณะ
หน่อไม้
หน่อไม้สาธารณะนะครับนี่
เป็นหน่อไม้ที่เกิดเองตามริมโดมหน่อยวินเนาะ
แม่นเกิดเองตามธรรมชาติครับ
โอ้ยอ่อนแฮะ
ดอกเพิ่นไหลเป็นมะขี้เพิ่นเอิ้นนั่นไหลลงมาน้ำน้ำมันก็เกิด
มึงในวินพู น้อยๆนั่น
ไปเอาอีกหาอีก
จ้ะ
เป็นจังได๋น้องนึง
โอ้ยวินเลย คันแนวนี่บ่ คักแล้วนี่
มันไกลๆนะครับ
บาทเดียวได้เรื่องไอ้วินโอ้ยคักแฮะ โอ้ย ความงามคือ มื้อนี้แห้งคักกูมื้อนั้นดี
จับแล้วน้องหนึ่งผมขางเจ
ซับเลยได้ไอ้วิน
ย่างเบิ่ง ทางข้างพุ่นนะครับ
ไอ้วินข้าหมุนน้องนึงเมียนแล้วได้ทางนี้
นี่นะครับ
ผุนอีกอันหนึ่ง ตัวนี้คือ ตัวนี้บน นอเครื่องดินกับเครื่องบกไอ้วินตัวนี้ ยังแก่อยู่ นี่ โอ้ยซับได้เป็นโหลดพุ่นเลยไอ้วิน คันแนวนี่ แนวซับง่ายแห้ง
นี่นะครับเอาใส่เอามา ประยุกต์ใส่เอานะครับนี่แนวซับปาล์ม
ดัดแปลงเอาเนาะ
แม่น
ตัวนี้ได้บ่
ตัวนั้นนี่ตรงนึง นะครับ มันจะไปเกลีย นี่เอาไปเฮ็ดนมฝานเฮ็ดนมผสมก็ได้นะครับแกงก็ได้
แม่นจ้ะ แกงต้มแช่ตู้เย็นเนาะ เรียบร้อย โอ้มันนี่ก็มีแต่หน่อบวบเท่านั้น หน่อก็อวบเต่าก็งามเนาะ พุ่นนะ เอากอเดียวได้เนี่ยวิน
กระสอบมีอยู่ตรงนึง <laughs> มองทางหลังน้องนึงนี่สิเป็นนี่ครับล่วงรอบเพิ่นเอิ้นนะครับ นี่คือมาเฮ็ดไว้แต่ยามน้ำบ่ทันขึ้นแนวนี้ นั่นก็ใส่รอบไปเลยนะครับ เวลาน้ำมาปลาก็สิ มองนี่น้ำเบิดนะครับปลามันก็สิแล่นขึ้นมานำจังซี่นะครับ
ไอ้วินมาเบิ่งเตานี้
เขาเบิ่งหาหน่อไม้กันต่อบัด เรื่องปลาจังเอาไว้อีกนะครับ
เรื่องปลาน้ำหลายคน
น้ำหน่อยเด้อ
น้ำหน่อย
ตัวนี้ก็ได้อยู่ครับ เหมาะแก่การเฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง ส่วนเห็ดนั่น เมื่อวานนี้ก็ไปก็ได้ตาหนึ่งอยู่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
เห็ดกะมีพอได้แกงอยู่เนาะไอ้วินแต่ว่ากะผู้หูมองเนาะจังสิได้เนาะ
แม่นสำหรับเห็ดถามเห็ดทางอำเภอบุญทลิกนะครับ
แต่มีอยู่แต่ว่ามื้อนี้เขามาเดทเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นนี่นะครับ
โอ้ตัวนี้แก
ซับ
อ่อนๆเลยเนาะ
ซับให้ขึ้นมองอ่อนเพิ่น
ตัวนี้ก็ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้เนาะไอ้วินเนาะ
แม่น ถามว่าพี่น้องทางนี้เพิ่นบ่กินบ่กินคือกันนะครับ แต่ว่า
วัตถุดิบหลายเนาะก็เลย
แม่นเพิ่นก็เอาไปแต่พ่อโอ้ยมันเหลือเฟือแล้วครับหลายแห่งพุ่น ทางพุ่นก็แม่นในนั้นหน่อไม้ครับนะ
แต่พอได้กินหน่อยวินเนาะ
แม่น
เต้านั้นเอาไว้เลยพี่ เครื่องเอาอยู่บนน่ะ
เอาแน่นอน นะครับ เอาเสียมงัดออกมาเลยน้องหนึ่ง
น้องหนึ่งคือจกบ่ถึง มันงัดเขาหรืองัดออก
เอาเสียมเอาข้างเสียมออกมาเลยเพิ่นไล่น้ำเสียมเลยตัว น้องหนึ่งก็สิว่าชำนาญปานใดนะครับเรื่องหน่อไม้นี่
แต่ว่าอยากซับเด้อจ้ะเพราะว่าแนวซับใหม่
เพิ่นอยากซับนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่แม่นลูกลำโดมคือบ้านวินนะครับ เพิ่นลูกป่าเขา
ลูกป่าเขาลำหน่วย
ถนัดเฮ็ดมาวินนี่ถนัดเบิดซุอย่างนะครับ มีน้องหนึ่งงู
อิหยังไรวินมันคือปวด
หน่อนี่เป็นไฮเลยนี่ สำหรับหน่อไม้ส้มนะครับ
เปลี่ยนมืออีกแล้วจ้ะมื้อนี้ แกไอ้วิน น่ะ สิได้เปลี่ยนมือซับอีกแล้วบ่ <laughs> โอ้ยน้องหนึ่งซับได้อยู่ก่อน
ตัวนี้บ่แม่นไม้ไผ่ไลได้ครับนี่ แต่ว่าเพิ่นลายเป็นคือไม้ไผ่ไลนะครับ
แม่นจะเป็นน้องไผ่ป่าน้อยวินนี่กอเพิ่นเนาะ
แม่นนี่น้องหนึ่งมาเอานี่
จ้ะ บาทเดียวเลย
จกคือเก่าครับ
ฮะ จกเก่านี่จ้ะ
ใส่ตาหนึ่ง
จ้ะ โอ้ ครับมวนค่ะไปวิน
<laughs> นี่นะครับ บ่ได้ถ่ายลางเทื่อก็สิแนวนี่แหละ น้องหนึ่งย่างออกมาเนี่ย ผมก็รอหาถานะครับ นี่กอทางพุ่นเป็นได้น้องหนึ่ง
ไป
ทางหน้าพี่ละพี่ มาเบิ่งเบิ่งหน่อนั่นคือจังอันนี้
นางดินอยู่บ่
จ่อไว้เพียงได้น้องหนึ่ง
ขาวจั่วไอ้วิน
นี่นะครับ
เต่าเพิ่นละเนาะ
เต่านาง อ่อนๆ เลยครับ
จับได้วิน จับได้ เฮ้ย กิ่งลงมาเลยเด้อนี่ เฮ้ย
ครับ
เต่าอ่อนนี่ก็หวานคือกันเด้อนี่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่น อย่างนี้ดิ อู้ พี่น้อยใหญ่เลย
สับแย่บ่ไอ้วิน นี่ น่ะ คันถืกหม่องเพิ่นก็บ่ยากเนาะ พุ้นน่ะ อ่อนๆ
หมด
หมดละบาดนี่
หมดก็ระวังดีๆ นะครับ
แนมหน้าแนมหลังพร้อมเด้อไอ้วิน ไอ้วินจะเอาหน่อนั่นจ้ะ เอาออกในที่ใหม่น่ะ หน่อสีแดงๆ จ้ะตัวนี้ บ่ต้องขุดเลยไอ้วิน
โอ้ ขุดลงนี่จักหน่อยเนาะ
ขุดหาหม่องเพิ่นบ่
ได้หลายสัน
ตัวนี้เหมาะกับการเผาแล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะไอ้วินเนาะ
ตั้งใจเพิ่นก็ขาวอยู่เด้
อ่ะ เป็นหน่อเพิ่นได้นี่ น้องหนึ่งว่า โอ้ย เป็นขอเพิ่นเนาะตัวนี้เนาะ เพิ่นน่ะ
งามอยู่
จักหน่อแล้วไอ้วิน โซนบ่พัดนี่
หาหน่อนางดินตรงเนี้ยได้แทงหา
เต่าเพิ่นบ่นี่ น้องหนึ่งคิดว่าเต่าเพิ่น แสงก็สิมืดแน่ แจ้งแน่เป็นน้ำห่มหน่อยวินเนาะ
ห่มไผ่
ห่มไผ่เพิ่น ฮัลโหลบ่
เบิ่งที่ไหนนี่ เบิ่งไกลๆ เพิ่นก็สิแทงออกมาเตะตาเพิ่นนะครับนี่
จ้ะ โอ้ย เป็นตาอ่อนแท้ พุ่นน่ะ ขาวบ่ โอ้ย งามจ้ะ
นอนนี่ก็สิไข่แน่อยู่ได้ เสียเพิ่นสิบ่โกบแน่นะครับ อันนี้
ดีได้ไอ้วินบ่โกบลงนึงว่าดี เพราะว่าเพิ่นสิซับเพียงไปเลย
เวลาขุดดิน เวลาขุดดินมันสิเห็น
ขุดยากแน่เนาะ นะแต่ว่าเวลาซับนี่ง่ายแห้งจ้ะ สองหน่อจ้า
นะถมไปนำ
ผมไม่นำไอ้วินเพราะว่าเพิ่นสิออกอีกเนาะ
แม่น
เอา งาม เอาไปเลี้ยงกอบ่ไอ้วิน
รุ่นนี้นี่สิเหมาะแก่การ เอาไปเผาแล้วก็เอามาสอยนะครับเฮ็ดเป็น หน่อไม้ซุปหรือว่าหน่อไม้หมกเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าอยู่นี่หลายอยู่ครับก็เลยสิปล่อยเพิ่นเลี้ยงกอเพิ่นนำเนี่ย
เพราะว่ากอตัวนี้มีสองสามลำหน่อยวินเนาะ
แม่นถ้ามองเพิ่นอึดเพิ่นก็สิเอาอยู่แต่ว่าอยู่นี่มีให้เลือกหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
กับจงไว้นำครับเพื่อรุ่นต่อไปหรือว่าผู้มาทีหลัง ก็สิได้กินแหนงกินอันนี้หน่อเพิ่นต่อไปเนาะ
จ้ะ ไปเบิ่งกอต่อไปเลยจ้ะ นอนนั่งดินบ่ไอ้วินหรือว่าเต่านั่งดิน
เบิ่งกัน
วันนี้เต่านั่งดินเห็นหลายแล้วเด้ <laughs> ขาวอยู่ได้แล้วเนาะ เต่าเพิ่นอีกว่าจักคือเนาะ ขาวๆแนวนี้ก็ต้มแซ่บจ้ะพุ่นน่ะ เอามาเลยไอ้วิน
หน่อใหญ่ขึ้นนิดนึง กล่องเทิงบ่
ใส่ไอ้วิน โอ้ยกล่องบ่ถึงไอ้วิน
ถึงหันจังพี่
หน่อใหญ่เติบอยู่จ้ะ
เพิ่นอยู่สูงที่ว่า อ่อนเพิ่น
ซับยากแน่ไอ้วินเพราะว่าน้ำหลายเนาะ
แม่น พี่พอดี
เอาได้แล้วบ่บาดนี่
อันนี้
เอาออกมาเลย อยู่เลิกแน่นอนนี่ เอาคนก็ติดน้ำ <laughs>
เอาหน่าเติบอยู่เด้อเห็นว่าแนวถือปีนบ่เล่น
<laughs> นอหนึ่งจ้ะ โอ้เรียบร้อยเลยตัวนี้ คันถือจังหวะใครแน่หน่อยวินเนาะ ได้อีกแล้วจ้ะ นั่งดินบ่วินขึ้นว่าบ่ <laughs> มีแต่นอนนั่งดินน่ะบ่ทันเห็นจักเทื่ออยู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นอันนี้สายอยู่นี่
ที่ใจอ่อน
นอนนั่งดินเตานั่งดินก็เอาคือเก่าแล้วมื้อนี้ โอ้คือเป็นตาอ่อนแท้ คือขาวแท้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ที่เพิ่นนอนนี่
บ่ แห้งฝรั่งตรงสูง
ต้องจับทั้งขา อันนี้ ว่าเป็นเกี่ยวมาเด้อันนี้
อุ้ย เสียงคือไผ่เราะแท้
พุ่นน่ะ
โอ้ยขาวจนพูนเลย
อีกหน่อหนึ่งน้องหนึ่งเห็นมัน
จ้ะ อันนี้นอเขียวไอ้วิน เอาเลย ตกใจเบิด ว่ามันสิฝงวะพี่ ฮะ งามๆคือกันจ้ะ
น้องหนึ่งซับอยู่ทางพุ่นนะครับ อ่ะศิลปะขึ้นไปต้นกกไม้พุ่นนะบัน ต้นผลไม้พุ่นแล้วครับไปรุ่นเบื้องต้นหมากหยังนะครับ
ผลไม้ป่าเนาะ
แม่น เราอยู่ถึง ทาพุ่นแล้วนะครับ ขึ้นมา
โอ้ย
นั่นแหละครับทาโดมเห็นปลายไผ่นั้น นี่นะครับบักข้อต้นนี้ ผมเกิดมาผมก็เห็นเลยนะครับ นี่จำความได้นะครับ
เอ้ย
เกิดมานะจะเป็นจำความนะครับ นี่คือ จำความได้ก็เห็นเลยนี่อยู่ในไฮ่เก่าผมนี่แหละนะครับ
อุ้ย
นี่ หมากตะคอเบิ่งชัดๆนะครับนี่
มาคอจ้ะ
แม่น
อุ้ยวิน
เบิ่งเนื้อเพิ่น
ส้มแก้วจังเลย
น้ำลายแตก ต้นนี้สิบ่หวานแห้งแล้วก็สิบ่สมจนเกินไปสิพอดีเลยครับนี่ ทุกปีนั้นมดแดงหลายแห้ง แต่ปีนี้สิบ่ค่อยมีมดแดงดกพร้อมนะครับพุ่นนะ
อู้ดกแห้ง
หน่วยเป็นหวดอยู่พุ่น เห็นบ่ครับอยู่เทิงปลายพุ่นแห้งคัก พุ่น มีแต่หน่วยบักขอเด้อครับพุ่นนะ พุ่น
อู้ดกแห้งเนาะ
พุ่นนะครับเบิ่งไกลๆเลย เป็นหวดเป็นหวดอยู่พุ่นนะครับ
หากเอาแต่พอกินเด้วิน
เพิ่นสุกแห้งเนาะน้องหนึ่ง
แม่นแต่ว่ากินส้มได้แล้วน้องนึงว่า
แม่น พามาเบิ่งไว้นะครับ เดี๋ยวบัดมา เดี๋ยวมาอีกเที่ยหน้า เฮ็ดปวกออกไปแล้วล่ะเนาะ แต่ว่าบ่แน่ให้กันได้มื้อนี้เอาแห้ง
เอาแห้งเนี่ยมื้อนี้
หากบ่ได้ไปรอเบิ่งนะครับเฮ็ดปวกก็สิออกอยู่โซนทั้งหมู่8คือตะกี้ว่าวินมาเก็บนั่นหมู่เดียวกับน้องหนึ่งเดี๋ยวจักโลน้องหนึ่ง
โอ้ยได้10 12หรือ15หน่อยวินเนาะ
หมู่เดียวเฮ็ดปวกขาวใหญ่นะครับขาสำแขนน้องกูเกิลนี่ครับ นี่ละยามจักหน่อยละออกนะครับเฮ็ดปวกใหญ่อยู่บ้านบ้านวินนี่นะครับ
แม่นจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เอาแห้งแห้งเอาแบบแห้งเลย
นี่เพิ่นสุกบ่ทันแห้งปานใดนะครับ
แม่นจ้ะ
นี่
เอ้ย
ธรรมดากินมะขอนี่ต้องกลืนในนะครับ
แม่นจ้ะ
แล้วก็จะไปบีบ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 ลงในถ้วยแล้วก็ เอาพริกเกลือลงไปนะครับ
สดหน่อยวินบัดนี้เนาะ
น้ำตาลลงไปสด กินสดๆเนี่ยนี่ก็ได้ วิตามินซีสูงนะครับ สุดยอดนะครับเนาะ น้องนึงน้ำลายไหล <laughs> กระทากระทา จองลงมาเลยวันนึง
โอ้จองเลยเออพูดอ่ะ คุณน่ะเอ้า
ใส่ตาก่อนทีละ อยู่แถบนี้ถามว่าคือเหลือหลายแต่มีเจ้าของบ่ก็บ่คอต้นนี้มีเจ้าของนะครับ
แต่ว่าก็เป็นของพี่น้องเจ้าของนี่แหละเนาะไอ้พี่
แม่นแต่ว่าเพิ่นก็แถบนี้ก็ในหมู่บ้านนี่มากินได้นะครับคือมาขอกันกินได้ธรรมดาแล้วนะครับ
แม่
ยามดำไห้ดำนาทุกปีนั่น กินเบิดบ้านนะครับบ่คอต้นนี้ก็ได้เพราะว่าอยู่ ทางก็มาสะดวก แถมเอาง่ายนะครับแนวนี้แหละ บางหมองในกาสิเบิดแล้วบ่จักผมว่านะครับ ส่วนมากนี่เป็นพืชเป็นผลไม้ประจำถิ่นอีสานนะครับนี่
บางหมองบางพื้นที่ก็เบิดเพราะว่าเพิ่นตัดเนาะ
แม่นแกนิยมไปกินเป็น ของกินเล่นนะครับเป็นสมเป็นเสียวไปเพิ่นว่า กินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายเพิ่นว่านะครับ มันเป็นนางขายยานี่
ถ้ากินมากๆจะถ่ายไม่ได้ได้ยินบอกคืนไหน
ลักษณะเพิ่นก็สิเป็นผัวเนี่ยนี่แหล้วนะครับ ดอกเพิ่นก็สิเป็นคือดอกผลไม้ทั่วไปแล้วน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะเก็บไปเรื่อยๆเด้อบัด
จะเอาซ้ำพ่อกินนี่ไรพี่เนี่ยเพิ่นแก่หวดหนาคันได้มาจังว่าเอาอีกเนาะ
แม่นนี่ก็ยังบ่ทันซ้ำแห้งปานใดเด้อครับขนาดซ้ำนี่
ยังบ่ทันออกรสหวานแห้งปานใดเนาะ
แม่น นี่ครับมะขอ จำอีสานบ้านเฮา อ่ะนี่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องทางหลังน้องนึงลุงลุบไปพุ่นละครับพุ่นเอาแต่เวิ้งแถวนั้นนะครับนั่นปลายมือผมนั่นละ หน่อไม้มาสุดก่อนเก่าอยู่หันนะครับ แถวเดียวนี่แหละนะครับผม นี่แหละครับลักษณะกระมองขุดมันแซงนี่แหละครับ ตัวนี้ก็ เพิ่นตัดไม้ ยางพาราออกนะครับนี่ก็เลย เอาต้นเพิ่นไปขายนะครับก็เลยเตียนในจักหน่อย นี่นะครับสำหรับชาสวนแตงบ้านคำสำราญหมู่17ตำบลตบหูอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม นะครับไปสรุปผลงานโดยรวมกับหนึ่งกันเลยนะครับบัน จะได้สิมานซ้ำได้หน่อไม้เฮานะครับ เป็นยังไงน้องหนึ่งมื้อนี้
โอ้ยมื้อนี้หมานได้แนวกินสมพร้อมได้ไอ้วิน
นี่นะครับ มาคอนะครับนี่
มาขอกลืนในได้จ้ะ
<laughs> กินกลืนให้นะครับ
แม่นจ้ะ
ทางนี้บ้านนี้
ตัวนี้หน่อไม้ป่าจ้ะ
โอ้นะครับ เต็มกระสอบ
สอบหนึ่งเนาะ
กระสอบเขาเลยนะครับนี่ คักขนาดด้วยกันนะครับ
ใส่เวลาบ่โดนแล้วก็เอามาบ่กว้างปานใดเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นนี่นะครับสำหรับหน่อไม้เฮา ตัวนี้ก็ไปเฮ็ดโอ้ได้ สองสามไหใหญ่พุ่นแล้วนะครับนี่
แม่นจ้ะ
ก็ไปเฮ็ดเป็นหน่อไม้ส้มเนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
ข้อนี้ก็เอาแต่พอกินนะครับกินพอดี กินหลายสิเป็นยาคือผมว่า
ให้เพิ่นสุกทำกว่านี้ก่อนเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น นะครับ
แล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินก็พาพี่น้องมาเดชอุดมเนาะจ้ะเนาะมาอำเภอเดชบ้านไอ้วินเนาะจ้ะกลับมาได้หน่อไม้เนาะจ้ะแล้วก็บักขอเนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าได้พ่ออยู่ได้กินอยู่เนาะจ้ะส่วนหน่อไม้ป่านี่เฮาก็หลายเติบเฮาก็เอาซ้ำพอกินเนาะจ้ะบักขอนี่ยังสุกซ้ำบ่ทันแห้งเนาะจ้ะน้องหนึ่งก็เลยเอาซ้ำพอกินก่อนเนาะจ้ะให้เพิ่นสุกแห้งกว่านี้จังสิมาเอาเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับผมสำหรับการเข้าป่าหาหน่อไม้ป่าริมลำโดมใหญ่ ในเขตบ้านคำสำราญตำบลตบหูอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีในมื้อนี้นะครับ วันอังคารที่ 24 มิถุนายน 2568 นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แถมก็ยังมาได้บักขอกำลังสีใกล้สิงอมแล้วนะครับ เมื่อกินน้ำนะครับ ผม ถ้าจังใดก็จังสิมาเอาอีกนะครับ ไปตอนพี่ตอนน้องทางบุญทลีกนำนะครับ ผมก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกับขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก่อนจากกันทุกมื้อทุกคลิป ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ ไปน้องหนึ่งเข้าบ้าน
จ้ะกลับบ้านบุญทลิกกัน
กลับบ้านครับ
<laughs>